บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนักคุณใดนะครับผมเรียกว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี นะครับ ร้อนจัดเลย เอฟ ซี คอยจะไม่ไหวแล้วนะครับ รีบไปหาน้ำทันทีเลยนะครับ เอฟ ซี มีปลิงกัดหรือเปล่าไม่รู้ เราดูปลิงกัดควาย <laughs> นะครับผม ร้อนมากร้อนมาก เอฟ ซี เผลอไม่ได้เลยนะครับผม <coughs> อืม อืมกินน้ำใหญ่เลย ห่อนแล้วเพิ่น ลองมือตัว อืมคลายร้อน เอฟ ซี คลายร้อน นะครับผม ควายแช่น้ำคลายร้อนนะครับผม สบายใจเลยนะครับ อ๋อปลิงกัดเลย เออ ปลิงกัดแล้วก็หนาวนะจ๊ะ อืม นี่เป็นห้วย เอฟ ซี น้ำปีนี้ถือว่าไม่แห้งนะครับผม อ่าทุกปีน้ำตัวนี้จะไม่มีนะครับผมปีนี้ถือว่าโอเคนะครับ น้ำยังอยู่ นะครับผม วัวควายก็ได้กินน้ำสบายนะครับผม นี่นะครับ พอยังพอยัง ลุกลุก พอเลยลุก พอเลยลุกพอเลยลุก ลุกเลยลุกเลย ลุกเลยลุกเลย ลุกเลย อ่ะปลิงกัดเลยสิปลิงกัดแล้วหนึ่งตัวแล้ว ปลิงกัดตัวดำสุดนะครับตัวตัวหน้า หลุดแล้วหน้าปลิงฮะปลิงห้อยโอ้ย นะครับผมปลิง เฮ้ยนู่นนะ เฮ้ยเฮ้ย หลุดหลุดไม่ติดนะครับผม ปลิงกัดแต่หลุดงี้นี่ อืมปลิงเยอะเหมือนกันนะครับ เฮ้ยล่ะ เฮ้ย ไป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  เฮ้ย ผมไม่รู้เรื่องเลยควายเนี่ย เดี๋ยวผูกไว้ในร่มนะ เอฟ ซี นะ นะครับผม นั่นแหละสี่ห้าโมงเย็นค่อยออกมาอีกทีนึงครับอากาศเย็นๆค่อยออกมาอีกทีนึง ไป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  ไปเลยไปเลย เดี๋ยว เย็นๆออกมากินใหม่นะ อยู่ในร่มก่อน เดี๋ยวเป็น ควายแดดเดียวนะจะบอกให้ <laughs> นะครับผม ผูกไว้ในร่มก่อน เอฟ ซี อากาศร้อนมากนะครับผมร้อนสุดยอดเลย เฮ้ย ร้อนจริงๆร้อนจริงๆนะครับผม เออ ร้อนสุดยอด โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เอฟ ซี ก็ คุยกับควายก็รู้เรื่องนะ เอฟ ซี บางครั้ง <laughs> คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ออครับสวัสดีครับ